บ้านเดี่ยวชั้นเดียว หมู่บ้านพิบูลย์ทรัพย์ ซอยเลียบวารี ยี่สิบเจ็ด ถนนเลียบวารีคู้ขวามาแล้วค่ะ หลังนี้นะคะ รีโนเวทใหม่นะคะ เป็นบ้านตกแต่งพร้อมอยู่เลยค่ะ แล้วก็กำแพงบ้านก็ไม่ติดหลังอื่นด้วยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน เนื้อที่ดินนะคะ สามสิบแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ภายในบ้านนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว จุดเด่นเลยนะคะ อย่างที่โบบอกไปคือรีโนเวทใหม่ค่ะ แล้วก็มีการต่อเติมหน้าหลังเต็มพื้นที่ค่ะ ปูพื้นกระเบื้องใหม่นะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ค่ะ ทำเลดีมากๆค่ะ อยู่ใกล้แม็คโครหนองจอก โลตัสหนองจอก บิ๊กซีหนองจอกนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมมหานครนะคะ ห่างจากมีนบุรีเพียง สิบห้า กิโลเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ มองหาซื้อบ้านราคาไม่เกิน สาม ล้านนะคะ อยู่แถวโซนซอยเลียบวารี ยี่สิบเจ็ด นะคะ ถนนเลียบวารีคู้ขวานะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามานัดดูบ้านหลังนี้ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ